ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เหมียวจะมาพูดถึงเรื่องของ Fit Together ค่ะ ความหมายคืออะไร คือจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาออกกำลังกายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายนะคะ จะแบ่งเป็นส่วนของท่อนบนนะคะ กล้ามเนื้อข้างบน กล้ามเนื้อท่อนล่างนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการออกกำลังกายที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วที่ดีกว่านั้นค่ะ ออกกำลังกายในสามท่านี้นะคะ จะเป็นท่าที่ทุกคนสามารถทำที่ไหนก็ได้นะคะ จะอยู่หน้าทีวีนะคะ ในห้องนั่งเล่นห้องนอนนะคะ หรือทุกคนสามารถพายางยืดนี้ไปเที่ยวแล้วออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ โดยจะเริ่มต้นจากท่าที่หนึ่งก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งจะเป็นท่าสควอตนะคะ ที่หลายๆคนรู้จักแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมียางยืดมาใช้ร่วมด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ โอเค เราก็เหยียบยางยืดให้อยู่ตรงกลางนะ เท้าเราอะวางอยู่ช่วงประมาณสะโพกของเรานะคะ ข้อศอกแขนชิดลำตัวนะคะ งอศอกไว้นะคะ อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อท่อนบนนะ กล้ามเนื้อแขนเราใช่ไหมคะ เวลาเราย่อนะคะ ให้ทิ้งก้นไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ เรายืดขึ้นนะคะ ทิ้งก้นไปข้างหลังค่ะ เรายืดขึ้น เข่าเราเปิดออกตามแนวของที่เท้าวางอยู่นะคะ ไม่หนีบไปแล้วก็ไม่แบะเกินไปนะคะ ปล่อยไปตามปกตินะคะ ตามแนวเท้า ท่านี้ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ต่อหนึ่งเซต ความรู้สึกเราจะได้กล้ามเนื้อทั้งแขนหน้าขานะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกตอนเราขึ้น อย่าลืมนะคะ เวลาลง หายใจเข้าเนาะ ขึ้นมา หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ทีนี้เรามาเช็คท่ากันด้านข้างนะคะทุกคน ให้สังเกตนะคะ หัวเข่ากับปลายเท้านิ้วโป้งนะคะ เวลาย่อนะคะ เราจะไม่ย่อให้เข่าเราเกินนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ ดูเหมียวนะ อ่ะ เซตที่แขนเหมือนเดิมนะคะ ย่อลงทิ้งก้นไปข้างหลังค่ะ เราขึ้นนะคะ หน้ามองตรง ทิ้งก้นไปข้างหลัง อ่ะ ยืดขึ้น เข่าเราไม่เลยประมาณหัวแม่โป้งของเราทุกคนนะคะ เก็บหน้าท้องด้วยนะ อย่าปล่อยให้หลังแอ่นนะคะ อ่ะ อีกทีนึงนะครับ ทุกคนอย่าลืมหายใจเข้าออกตามจังหวะนะ อ่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะ โอเค อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นท่ากล้ามเนื้อส่วนล่างนะคะ ทีนี้ท่าที่สองนะคะ เราก็จะมาบริหารกล้ามเนื้อส่วนบนนะคะ แล้วก็ได้กล้ามเนื้อ ลำตัวด้วยนะคะ โดยที่เราเหยียบตัวยางยืดนะคะ เริ่มต้นจากข้างซ้ายก่อนนะคะ เท้าซ้ายแล้วก็มือซ้าย พันยางไว้แบบนี้นะ มือจับประสานกันอย่างนี้นะคะ ไว้ประมาณตำแหน่งช่วงนิ้วเอ่อนิ้วก้อยเท้าเรานะคะ เราจะหมุนตัว ยกแขน ตามองตามมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ลง เวลาออกแรงให้หายใจออกนะคะ แล้วก็ลงนี้นะ นี่หายใจเข้าใช่ไหมคะ ตอนขึ้นมาหายใจออก แล้วก็ลงนะคะ สำคัญเวลาทุกคนใช้ยางยืดค่ะ อย่าปล่อยยางยืดให้มันสะท้อนแรงนะคะ มันจะเป็นอันตรายต่อคนที่ใช้นะคะ ให้ยืดแล้วก็ผ่อนตามจังหวะ สิ่งสำคัญของของการใช้ยางยืดคือการควบคุมการเคลื่อนไหวนะคะ ยิ่งทุกคนทำการเคลื่อนไหวนั้นๆได้นิ่งเท่าไหร่ แปลว่าเราทุกคนมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนั้นๆได้ดีมากขึ้นนะคะ อีกสองทีนะ ขึ้นนะคะ แล้วก็ลงค่ะ อีกทีนึง โอเค สลับข้างนะคะ ทีนี้เป็น ข้างขวาบ้างนะคะ เท้าขวาเหยียบใช่ไหมคะ ขายืนประมาณช่วงสะโพกนะคะ มือข้างนี้นะ จับ ไว้นะคะ ทีนี้จับประสานกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ เริ่มต้นจากปลายนิ้วก้อยถูกไหมคะของเท้าเนาะ แล้วเราหมุนตัวขึ้น หมุนลำตัว เออนิดนึงนะคะ แล้วก็แขน เอาลง โอเคหนึ่งค่ะ สิบทีค่ะทุกคน โอเค สอง เหมือนเดิมนะ ออกแรงขึ้นเนี่ย หายใจออกนะคะ โอเค สาม ยืดตัวไว้นะคะ เวลาเรายืนเราไม่ยืน ทิ้งสะโพกหรือทิ้งท้องนะคะ ยืดตัวตรงนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องร่วมด้วยนะคะ สี่ค่ะ โอเคจ้ะ ต่อนะครับ อ่ะแล้วลงนะคะ ทุกคนเวลาทำนะคะ บางคนถนัดขวาถนัดซ้ายนะคะ อาจจะมีความแข็งแรงที่แตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ยางยืดอะค่ะ มันจะเป็นการเช็คตัวเองว่าเรามีความสมดุลของร่างกายแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ ความสั่นจะแตกต่างกัน โอเคจ้ะ อันนี้ท่าที่สองแล้วนะคะ ทีนี้เป็นท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่สามนะคะ ก็จะเป็นบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นท่านอนนะคะ นี้เราก็นอนบนแมทนะคะ ท่านี้ขออนุญาตเริ่มต้นจากการสอนทำท่าที่ถูกต้องให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้ยางยืดนี้นะคะ โอเค เราก็จะเป็นการนอนนะคะ ลงไปแบบนี้นะ ยกขาขึ้นนะคะ ให้ขาเราอ่ะอยู่ในแนวตั้งฉากแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เขาเรียกท่าเดดดักนะคะ แขนนะคะ ทุกอย่างจะเป็นฉากหมดนะคะ แล้วเวลาเซตท่านี้ก่อนนะคะ ความรู้สึกให้หลังลำตัวตรงกลางเราเนี่ยค่ะ ลาบไปกับแมทนะคะ ถ้าทุกคนทำท่านี้แล้วรู้สึกว่าตรงนี้นะ มีช่องว่างอยู่อ่ะ ก็อยากให้เกร็งหน้าท้องลงนิดนึงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะปวดหลังได้นะคะ เซตท่าให้ถูกก่อนนะคะ ที่ต้องทำคือขาซ้ายแขนขวานะคะ เหยียดออก แล้วก็ขึ้นค่ะ โอเค เหยียดออก ไปเท่าที่ไปได้นะคะ แรกๆถ้าไม่ชินอาจจะมีการสั่นสะท้านเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกการทำงานแขนขาสองข้างพร้อมกันด้วยนะคะ นี่หายใจเข้าใช่ไหมคะ ตอนเหยียดหายใจออก โอเค อย่างนี้นะคะ ทีนี้จะมาให้ดูว่าถ้าเราทำให้กล้ามเนื้อนั้นๆแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยที่เราพกไปได้ทุกที่นะคะ ตัวยางยืดนะคะ พันยางไว้ที่ข้อเท้าเรานะคะ นะคะ หนึ่งข้างก่อนนะคะ โอเค อันนี้ข้างซ้ายนะคะ เราจับมือขวานะ ลงนอนนะคะ เซตท่าที่เริ่มต้นที่เหมียวแนะนำไปสักครู่นะคะ ก็คือตั้งขาขึ้นมาให้เป็นมุมฉากหมดเลยนะคะ มือข้างขวาเราจับยางไว้นะ โอเค นี่นะ อันนี้ตั้งฉากแล้วใช่ไหมคะ ออกแรงเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยค่ะ แต่เราจะมียางด้วยนะคะ เราออกแรงขากับแขนไปพร้อมกันค่ะเบาไปก็ม้วนยางให้ตึงขึ้นอีกหน่อยนะคะ แล้วก็กลับค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราไม่ต้องทำไวค่ะ แต่เราคุมจังหวะ จังหวะของการใช้ยางนี้สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้หายใจเข้า ตอนยืดยางให้หายใจออก โอเค อีกทีนะคะ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออก อีกทีครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าค่ะ ความรู้สึกเวลาทำนะคะ จังหวะที่เรายืดยางอ่ะเราก็จะเกร็งกล้ามเนื้อช่วงแกนกลางแล้วก็ช่วงหน้าท้องค่อนข้างเยอะนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สาม ท่านะคะของ Fit Together นะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆมากเลยค่ะ เหมียวแนะนำให้ทำทั้ง สาม ท่านี้ท่าละประมาณ สิบ ครั้งนะคะ ต่อเซต แล้วก็ใน หนึ่ง วันอ่ะทุกคนทำได้ประมาณ สาม เซตต่อวันนะคะ ทำได้เพื่อให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายได้มีการใช้งานแล้วก็เผาผลาญนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการออกกำลังกายนะคะ